โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆเนี่ยไปจับสลามกันนะครับ ก็สลามที่ผมจะมาเอาเนี่ยวันนี้ก็คือแบบสลามสีแดงนะครับ ถามว่าทำไมถึงอยากได้สลามสีแดงก็ถ้าผมกด F10 ไปเนี่ย มันจะมีราคาอยู่นะครับ นี่สลามสีแดงนะครับสีม่วงด้วยก็ได้นะครับ ก็คือสลามสีแดงกับสีม่วงเนี่ยจะเป็นสลามที่แบบแพงนะถือว่าเป็นตัวที่แพงที่สุดนะครับ นี่ต่ำสุดก็จะเป็นสลามสีเหลืองอ่อนนี่นะครับ ก็อยากได้อย่างน้อยอ่ะก็คือสลามสีน้ำเงินอยากได้ตั้งแต่สลามสีน้ำเงินขึ้นไปนะครับ หรือชมพูก็ได้นะครับ มันก็ไม่ขาดทุนอะเนาะก็เอ้ยอะไรเนี่ยบั๊กนิดหน่อยก็เราจะเข้าประตูมิตินี้เพื่อไปที่เกาะของสลามฟิวโอเครอนะครับ ใช่ฉันต้องการที่จะไปเกาะสลามรอนะครับ ผมกำลังจะวาร์ปไป นี่ไงวาร์ปมาละโอเคนะก็มีโอ้ผู้คนเยอะนะครับ ก็ราคามันแพงอะเนาะสลามมันแพงก็ต้องมีคนเยอะปกตินะครับ โอเคนะเราจะมาทำการซื้ออะไรอ่ะ ซื้อเดี๋ยวผมดูของก่อน ลูกบาศก์โอเคนะผมจะซื้อลูกบาศก์เพิ่มนะครับ ก็ลูกบาศก์เนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่วะ มันตกลูกละ50นะ ได้5ลูกก็250นะครับ ใช่นะครับ ลูกบาศก์ก็ตกลูกละลูกตกลูกละ50นะครับเดี๋ยวนี้เริ่มชักจะพูดรู้เรื่องแล้ว เราจะไปหามุมดีๆนะครับ ในการจับสลามนะครับ ก็คืออยู่ที่ดวงด้วยนะครับนะผมรู้สึกจะเจอละตรงนี้ไป ตรงนี้รู้สึกว่าเขานอนอยู่นะครับ เราก็จะมาเนี่ยแหละ สแกนหาสลามตรงนี้นะครับ ไปรอปึ๊บวิ่งออกปุ๊บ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 นะแล้วก็รอนะครับ ถ้าจะเห็นว่าจะมีไอประกาศไม่ใช่ประกาศไอที่มันนับอยู่ข้างล่างเนี่ยถ้ามันครบ30วินี่ก็คือนับหนึ่งรอบนะครับ ถ้าแล้วหนึ่งถ้ามันแบบมันเป็นแบบ10เต็ม10ก็คือแบบไม่เจอสลามก็คือเสียเครื่องฟรีนะครับ ก็เครื่องละ50บาทนะครับ แต่ว่ามันขายแบบเป็นชุดไง5เครื่องนะครับ ก็250นะครับ ถ้าเราแบบไม่เจอสลามใช่ไหมเราก็จะเสียฟรี50แต่ถ้าเราเจอสลามแล้วเราจับไม่ได้อีกต่อลูกบาศก์นะครับเราก็จะเสียอีก50นะครับ ก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยลืมต้องห้ามอยู่ในวงสีแดงนะตะกี้เลือดลดไปละโอ้จะตายห่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาที่ร่มๆนะครับ มานั่งรอสลามนะครับ ส่วนคนที่เขาแบบทำท่าทางเมื่อกี้คือเขากำลังจับสลามอยู่นะครับ ก็ปล่อยเข้าไปนะครับ เรามาหาที่นั่งแบบเราไม่ใช่มาหาที่นั่งเรามาหาแบบมุมดีๆนั่งดีกว่าเนาะก็คือตรงนี้แหละเฮ้ยเจอแล้วอ่ะ สไลม์สีอะไรวะ ไอ้บ้าเอ้ยตกใจหมดสไลม์สีเขียวเหรอเขียวอ่อน โอเคนะครับเราก็จะทำการใช้ลูกบาศก์นะครับในการจับมัน คุยอย่างไปแต่เลือกได้ปิกาจู ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาโปเกมอนไอ้บ้าเอ้ย โอเคนะครับสไลม์สีเขียวอ่อน ได้มาแล้วครับ1ตัวแพงไหมวะเนี่ย เดี๋ยวขอเช็คราคาแป๊บสไลม์สีเขียวอ่อนโอ้โห300ก็ได้อยู่นะครับก็ดีกว่าไม่ได้นะครับแต่ต่อยกันอยู่เราไปดีกว่าเราอย่าไปยุ่งกับเขานะครับอ่ะเราเปลี่ยนสถานที่ใหม่เลยนะครับ แต่เขานั่งกันอยู่ เราไม่สนใจนะครับเราจะมาทำหน้าที่ของเราก็คือหาสไลม์นะครับ เราจะเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้ วงมันจะออกเปล่าวะเดี๋ยวเราขยับไปหน่อยตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ใช้เครื่องสแกนสไลม์ นะครับรอมันไป โอเคให้เราทำการวิ่งออกจากวงให้ทันนะครับ ก็รอนะครับตาม step นะครับก็คือ นั่นแหละ รอให้มันหาสไลม์เจอนะครับแล้วเราก็ค่อยไปจับมันนะครับ จังหวะนี้นะครับเราก็มานั่งรอนะครับก็หาท่านั่งก่อน ไปเดี๋ยวว่าสิบไอ เอ้ยได้อย่างนี้ก็ได้นี่แหละนั่งรอไปนะครับ ก็จะเร่งความเร็วคลิปเลยละกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม
5 minutes later.
เฮ้ย เจอสามแล้วเจอสามแล้ว
死んでいる。
โอเคนะครับสีอะไรวะผีขี้แน่เลยเนี่ย น่าจะสีเหลืองอ่อนนะครับเดี๋ยว เราไม่สนนะครับว่ามันจะถูกจะแพงแต่เราจะจับไว้ก่อนนะครับ เคลื่องไป นะครับแล้วก็รอ ได้เปล่าวะ ไม่ได้เห็นป่ะเอ้ยเคลื่องอีกรอบหนึ่ง นี่แน่ไปเลยปิกาจู ได้แล้วนะครับ สีเหลืองอ่อนก็ สีนี้ก็คือราคาถูกสุดนะครับก็คือ300
เคสสลามไอ024
โอเคนะครับเราก็จะไปหาที่ใหม่เหมือนเดิมนะครับตาม step เอ๊ะตรงไหนดีว่า
ขอดูหน่อยครับครับ
ไหนดีว่า ตรงนี้แหละข้างๆทางเข้าเนี่ยแหละผมว่าอาจจะมีสลามนะ ปุ๊บนี่แล้วเราก็สแกนหาเลย แล้วเราก็วิ่งออก มาอยู่บนหิน นะครับอ่ะ แล้วก็ นอนรอ มีนอนเปล่าวะ เอ้ย ตายดิอย่างเงี้ย อ้า กดผิดแม่งสไลด์ลงไปในวงแดงเฉยเลยว่าเกือบตายห่าเลือดเหลือ 50% โอเคนะครับเราก็จะยืน รอสไลม์นะครับตอนนี้ไม่นั่งละตอนนี้เป็นยืนแทนนะครับ ก็ step เดิมนะ step ที่เราจับสไลม์กันไปเมื่อ 2-3 รอบที่แล้วก็คือเราจะทำการยืนรอ นะครับก็ต้องรอมันสแกนด้วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะแบบมีโอกาสได้ไม่ได้เนาะผมเคยลองแล้วไงมันคือไม่ได้แล้วก็คือเสียแบบ50 บาทฟรีๆนะครับไม่ได้กำไรอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็จังหวะนี้นะครับผมก็จะรอมันเหมือนเดิมนะก็จะตัดไปตอนที่ว่าเจอสไลม์เลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็คือไม่เจอสไลม์ แล้วก็เสียเครื่องสแกนไปฟรีๆอันนึงนะครับ ก็ถือว่ายังได้กำไรอยู่นะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนที่ใหม่แล้วกันนะเราจะกลับไปตรงที่แรกนะครับดูดิว่ามันจะโผล่มาหรือเปล่า ตรงนี้เลยนะครับเราก็จะมาสแกน ตรงนี้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อมันเนี่ย โผล่สีแดงกับสีม่วงมาไง มาถ้าตั้งจุดสแกนไปแล้วเราก็เตรียมวิ่งออก โอ้ ไอ้บ้าเลยรีบยิงแบบว่าเนี่ย เลือดออกเลยเนี่ย รอมันไปตามสเต็ปนะครับ เราก็มาอยู่บนหินนี่ดีกว่า ถ้าตกไปเนี่ยก็ชิบหายกันนะครับเนี่ย
5 minutes later.
何？
เฮ้ย
お前はもう死んでいる。
เจอแล้วอุ้ยสีม่วงด้วยวู้ฮู้เฮียคุ้มไอสัตว์คุ้มเลยสีม่วงคุ้มเลยจับเลย จับเลย นี่ไง เสียเวลาตั้งนานในที่สุดแม่งก็มาสักที ปรึบเฮ้ยได้เลยเหรอ เจโดโหไอสัตว์กูได้เลยโอเคกูไปละกลับละเดี๋ยวจำจุดนี้ไว้ว่าเราต้องมาฟาร์มจุดนี้ตลอดนะครับ ก็คือจุดที่แบบอยู่ตรง ข้าม ก็คืออีกฝั่งหนึ่งของประตูแหละ แหมวันนี้ได้สลามมาทั้งหมดกี่ตัววะเฮ้ย ไอ้เจ้าสลามตัวน้อย ผมว่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะน่าจะประดับไว้สลามที่เราได้มาวันนี้ก็จะมีสีเขียวหนึ่งเหลืองอ่อนหนึ่งแล้วก็สีม่วงหนึ่งก็ ถ้าตีรวมๆราคาแล้วก็จะได้สักประมาณ 1,200นะครับโอ้โหแล้วถ้าไปลบกับสิ่งที่เราเสียไปเนี่ยก็จะมัน ก็อย่างน้อยก็อยู่ที่หลักพันนะก็ถือว่า คุ้มนะครับคุ้ม เราจะเอาไปขายนะครับที่การาดกลางนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ว่าไปที่เมืองปกติแล้วแต่ขอตัววาร์ปแป๊บหนึ่งนะโอ้ยเฮ้ยเราเท่ดีว่ะ เปิ๊บเปิ๊บ โอเคนะครับเราก็จะ ขี่เข้าเมืองครับ เหมือนว่าจะมี airdrop นะโอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยลืมดูทาง โอเคนะก็ถึงตลาดกลางไปที่เรียบร้อยนะครับมันก็ค่อนข้างแหลก อยู่พอสมควรนะก็คือผมอัดคลิปไปด้วยไง มันก็เลยแหลกนะครับเก็บแล้วก่อน โอเคนะครับเราก็วิ่งไปที่พี่โตคนดีคนเดิมนะครับ พ่อค้าขายของว่า พ่อค้าที่รับซื้อของของเรานะครับเราไปรับตังค์กันดีกว่าเอ้ยไม่ได้จะขึ้นไอ้บ้าเอ้ยนี่นะครับเราก็กลับมาหาพี่โตนะครับนี่ เราจะขายสลามนะครับสีเหลืองอ่อนก่อน1ตัว300จัดไป แล้วก็อีกตัวหนึ่ง จะเป็นสีเขียวอ่อน1ตัว300แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นตัวที่แพงที่สุดในหมู่ของสลามนะครับ ไหนวะ ม่วงจัดไป ตัวนี้600เลยนะครับก็ถือว่าแพงที่สุดในหมู่สลามแล้ว ก็เทียบเท่ากับสลาม2ตัว โอเคนะครับเราเสียสลามแต่เราได้มา600ก็โอ้โหน้ำ ยังไม่หมดสงกรานต์อีกเหรอ เราหลบก่อนดีกว่านะครับเพื่อลดอาการกระตุกนะครับ คลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการฟาร์มสลามนะครับอุ้ยแล้วรถอะไรเนี่ย เราขายอาหารเหรอ โอ้โหพอดีแบบอาหารเรามันยังไม่เต็มอ่ะนะเฮ้ยอาหารมันก็ยังลดไม่เยอะก็ อย่าเพิ่งไปซื้อนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ จะมีคลิปอะไรออกมาก็อย่าลืมติดตามรับชมด้วยละกันแล้วสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ